ฟันนี้ออกมา เนี่ยฟันเราออกมาแป้นเราออกมาหมดเนี่ยถอดออกมาให้หมดเลย นั่นอยู่อย่างเงี้ย
งานออกกันได้เงินมันบ่ล่ะ
ตรงนี้ แล้วก็เอาของใหม่แป้นนี้เข้าไปครับ แป้นนี้ใส่เข้าไป
แต่มันต้องแยกมันต้องแยก
หมุนเข้าทีละข้างนะครับให้มันเท่าๆกัน แล้วตัวเนี้ย ตัวนี้คือปรับ ช่องช่องไฟกว้าง จะใหญ่หรือว่าแคบ เนี่ยช่องไฟช่องช่องตรงกลางระหว่างรังอ่ะ ตัวนี้คือตัวนี้คือปรับอ้วนผอม เอาให้มันมาอยู่ระหว่างกลางพอ นะ
อ้าวมันคือบ่แล่นล่ะจ้า
เอาไว้ตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
จักมันบ่แล่น
เดี๋ยวฟาวเหยียบกดเบรกไว้ก่อน
ฮะ
กดเบรกไว้ก่อน
ตัวอันสุดท้ายนี่คือรังสั้นยาวนะครับยาวได้ประมาณเจ็ดทับแปดนะครับ
กดโซน
เออ เออ
เราจะยาวแค่ไหนเราก็ปรับ เอา เอาขึ้นคือสั้นสุด สั้นสั้นได้ประมาณหนึ่งสี่ถ้ายาวก็ได้ประมาณเจ็ดทับแปดครับ
สีมันแน่นดี
บ่ได้แย่ปืดใด
เอาระหว่างกลางพอ
ตัวนั้นมันลอยมันลอยเขามัน
เรายึดไว้
ตายไปตายมา
แล้วก็สวมเข้ามา สวมเข้ากับตีนผีนะครับ
ป้าดอกกุหลาบ
อยู่เฉยๆครับ สวมเข้าไป
อยู่ซื่อๆเขาก็บ่เห็นร่องตีนผีตัวอยู่หม้องใด
งัดอะไรอ๋อเฮ็ด
นะครับ
จักแซ่บสิ
แม่นครับ
ยึดให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ถ้าตีนผีมันลอยแบบนี้ก็ ขยับนัดนี้ออกมา คลายคลายออกครับ แล้วก็ ใช้ไขควงเคาะลงไป คลายออกแล้วก็เคาะลงครับ แล้วก็จับให้มันตรงๆนะครับ แล้วก็ยึดไว้ ยึดไว้
บ่ได้ก็ต้องได้
ตรงนี้เราก็สวม สวมเข้าไป
แต่ก่อนแต่พอเห็นตั้งแต่แรกแต่ก่อน
ไอ้ น็อตตัวเนี้ย
ตา
แต่มันล็อกล็อกตรงเข็มนะครับล็อกล็อกเข้ารูเข็มตรงเนี้ยเนี่ย
บ่บ่ ใส่บ่ได้เห็นหมดเลย
มันจะเป็นล็อกของมัน
ขายรถเข็นให้หน่อยเด้อ
สวมเข้าไป
จับแล้วใส่บ่ได้ นั่นไม่
บอก
ต้องไปใส่สายสั่นแล้วมัน
โอ้ไปใส่แต่สั่น
อืมแต่ก่อนมันสายสายยาว
สวมเข้าไป
นี่ยังค่อยยาวเด้ไปไกลที่ของไปเห็น
ให้มันให้มันเข้ากับตรงนี้ครับเป็นง่ามนี่ครับ
หัวเบิด
เป็นง่ามอยู่ตรงนี้หันเข้ามาให้ให้มันตรง
มันมันลงมาสั่นเลย
แล้วตัวนี้เราก็ยึดเข้าไปให้มันเข้ารู นะมันจะใช้งานลักษณะนี้ครับ
ยาวเลยได้เห็นกันไปไกลๆกันเนี่ย
ใส่ยาก
แล้วก็ใส่เข็มครับ
ลูกข่อยมันบ่ไปจะบ่ไปสอบอันโอเลี้ย
แค่นี้จบ
เดี๋ยว ใส่เข็มแล้วก็ยึด
ก็ได้บ่ไปก็ได้
ยึดน็อตเข้าไป
บ่ไป
เอาคือสิบ่ไปก็ได้มันต้องไปบ่แม่นบ่
นั่นแหละมันต้องเวลาเขาตอนช่วง
ล็อกน็อตให้แน่นนะครับ
ถ้าสอบว่ามันก็ต้องไปอยู่แล้ว
นะครับมันก็ใช้ได้แล้วครับ
ว่าสอบธรรมะนี่มันก็ต้องไปได้
แล้วก็เหยียบ หักเลยครับ